อืมมะม่วง มะม่วง ข้าว มะม่วงเอามะม่วงมะม่วง เป็นไงอร่อย อร่อย อร่อย อืมมะม่วงมะม่วง มะม่วง อ้าว ทำไมอ่ะ ฮะลินหันหน้ามา ลินจ๋า ลินจ๋า ข้าว อร่อยไหม อร่อยไหมคะอ่ะ ยำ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  ยำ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  เอาไหมเอาอะไร มะม่วง อ่ะ มะม่วง มะม่วง มะม่วงเอาเอาแม่หยิบให้แม่หยิบให้จริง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 ๆเออ <laughs> ข้าว เอามะม่วงมะม่วง <laughs> มะม่วงมะม่วง มะม่วงเอามะม่วงจริงเอาแบบเอาอันนี้อันนี้เรามะม่วงจริงเนนนหกเลยเห็นไหมข้าวหกมาแล้ว เอามะม่วงจริง ข้าวเปลี่ยนกันสิอ่าเอาเอามะม่วงมะม่วงอย่างนี้เอามะม่วงถือให้แม่ถือให้ เอาแม่ถือแม่ถือ อ่าแม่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 ถือแม่ถือแม่อ่ะแม่แม่หยิบข้าวแล้ว อ่ะแม่ถือให้แม่ถือให้เอาเงียบเงียบ บ่นบ่นก็ให้กินข้าวด้วยไงกินข้าวเสร็จแล้วก็กินมะม่วงกินมะม่วงมะม่วงอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวต้องกินข้าว แม่แม่เลอะหน้าไปหมดอ่ะเอาแม่ เอาไหน อร่อยอ่ะ ฮะ ข้าวไม่อร่อยที่สุด อ่า หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเลยอ๋อ หนึ่งสองสามอ๋อ เอา จะหมดแล้วจะหมดแล้วหนึ่งสองสามอ๋อมะม่วงเข้าไป มะม่วง นี่มะม่วงนี่นี่แมงโก้เนี่ยอยู่นี่เอาออกมาจากอันนี้แหละ หมดแล้วลูก จะหมดแล้วลูก อดทน กินข้าวหน่อยนะคนนี้ อ่ะอ่ะมะม่วงอย่างเดียวอ่ะมะม่วงอย่างเดียวอ่ะ อันนี้คะ นี่คะไม่ให้มะม่วงอย่างเดียวอ่ะจริงมะม่วงจริงเนี่ยมานี่ มะ มะม่วงอ่ะมะม่วงอ่ะปาก อ่ะปากได้กินมะม่วง จริงๆไม่ได้โกหก อ่ะ มะม่วงอันนี้อ่ะงำงำ งำอ้ำ ข้าว เช็ดปากด้วยโอ้ยตกไปแล้ว ข้าวไปไหน?